สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับ เรื่องผู้บริโภคกลุ่ม Gen Z
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีบทความหนึ่งบอกว่า Gen Z ไม่ซื้อของเพราะแบรนด์ แต่ซื้อจากความหมายที่แบรนด์สร้างเอ่อมีข้อมูลจาก HubSpot และก็ Deloitte ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก
ครับ ภาพรวมก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยที่เกิดช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง
ค่ะ
เขากำลังมองหาอะไรที่มันเอ่อมากกว่าแค่ตัวสินค้าแล้ว
อืม
คือมองหาความหมายหรือแบบจุดยืนที่แบรนด์แสดงออกมา
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกว่าทำไมความหมายเนี่ยมันถึงสำคัญกับคนกลุ่มนี้มากขนาดนั้น แล้วแบรนด์ต้องต้องทำยังไงต้องปรับตัวยังไงให้มันให้มันโดนใจให้เชื่อมกับเขาได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ผิวเผินนะคะ
ครับ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลย อะไร อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ Gen Z เขาให้ค่ากับความหมายขนาดนี้ครับ ต่างจากรุ่นก่อนๆไหม อย่าง Gen X หรือ Baby Boomer ที่อาจจะดูชื่อเสียงแบรนด์เป็นหลัก
ค่ะ ต่างนะคะ
บทความเขาบอกว่าการซื้อของสำหรับ Gen Z เนี่ย มันเหมือนการแสดงตัวตน
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสะท้อนค่านิยม สิ่งที่เขาเชื่อ อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อม ความเท่าเทียม ประเด็นสังคมต่าง
อ๋อ ครับ
ๆ มีข้อมูลชัดๆ จาก HubSpot กับ Deloitte นะคะ เขาบอกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ ยอมจ่ายแพงขึ้นได้ ถ้าสินค้านั้นมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
โห หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือเกือบเกือบหนึ่งใน สี่ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เคยเลิกสนับสนุนแบรนด์ไปเลยนะ ถ้าแบรนด์นั้นดูแบบเอ่อนิ่งเฉย ไม่มีจุดยืนเรื่องความยั่งยืนหรือประเด็นทางสังคมอะไรเลย
ครับ
มันเหมือนเขาใช้เงินในกระเป๋าเป็นการโหวตนะคะ เลือกสนับสนุนสิ่งที่เขาให้คุณค่าจริง
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ไม่น้อยเลยนะครับ คือเห็นพลังของคนกลุ่มหนึ่งชัดเจนมาก
ๆ ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก
แล้วเรื่องช่องทางล่ะครับ พวกเขาไปอยู่ตรงไหนกันเป็นส่วนใหญ่
ก็แน่นอนค่ะ แพลตฟอร์มฮิตๆอย่าง TikTok Instagram YouTube นี่คือที่ประจำแต่แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าแพลตฟอร์มนะคะ
ครับ
คือใครที่เขาเชื่อมากกว่า
อืม
เขาจะเชื่อคำแนะนำจากพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือครีเอเตอร์ที่ดูจริงใจอะค่ะ
ครับครับ
คนที่มีจุดยืนอะไรบางอย่างที่มันตรงกับความคิดเขา มากกว่าที่จะเชื่อโฆษณาตรงๆจากแบรนด์
อ๋อ
ชอบคอนเทนต์ที่แบบ real ๆ เล่าเรื่องจริง ไม่ใช่ภาพสวยๆ ที่ปรุงแต่งมาแล้ว ความโปร่งใสนี่สำคัญมาก
แต่การเชื่ออินฟลูเอนเซอร์นี่ มันมีมุมอื่นเหรอครับ อย่างเรื่องความน่าเชื่อถือจริง ๆ หรือบางทีมันก็ดูเป็นการค้าไปหน่อยไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย Gen Z เขาก็ไม่ได้เชื่ออะไรง่าย ๆ นะคะ
ครับ
เขาก็ฉลาดพอที่จะมองออกเหมือนกัน คือถ้าอินฟลูเอนเซอร์คนไหนดูแบบเน้นขายของจ๋าเกินไป หรือรับแต่งานโฆษณาเนี่ย เขาก็เริ่มระวังตัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับ
ดังนั้นความโปร่งใสเนี่ยยิ่งสำคัญเลย ว่าโพสต์นี้สปอนเซอร์นะ หรืออันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวจริง ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เข้าใจครับ ในบทความมีตัวอย่างแบรนด์ที่พยายามสร้างความหมายด้วย อย่าง Jaguar
อ่าใช่ค่ะ Jaguar
ที่เขาปรับภาพลักษณ์ตัวเองเลย เน้นเรื่องความยั่งยืน รถ อี วี แล้วก็มีแคมเปญ Copy Nothing ด้วย
ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่เอ่อค่อนข้างกล้าหาญนะคะ
ครับ
ถึงแม้ผลตอบรับอาจจะมีทั้งบวกทั้งลบ แต่ก็ถือว่าจุดประเด็นให้คนหันมาพูดถึงได้
ครับ
อีกเคสที่ชัดมาก ๆ เลยคือ Oatly ค่ะ นมโอ๊ต
อ๋อ Oatly นี่ดังมาก
ดังมากค่ะ คือเขาไม่ได้ขายแค่นมโอ๊ตนะ แต่เขาขายวิถีคิด
วิธีคิด
ใช่ค่ะ คือการสื่อสารเขาจะตรงไปตรงมามาก เป็นเหมือนกระบอกเสียงเรื่องสิ่งแวดล้อม สุขภาพ อย่างสโลแกนเขา "It's like milk but made for humans" เนี่ย มันจี้ใจ Gen Z มาก
โห มันคมจริง ๆ ครับ
ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่ขายของ แต่มันคือการสื่อสารจุดยืนชัดเจน
เข้าใจเลยครับ งั้นถ้าแบรนด์อื่น ๆ ที่ฟังอยู่อยากจะปรับตัวตามบ้าง ควรจะเริ่มยังไงดีครับ บทความเขาสรุปไว้ สี่ ข้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มี สี่ แนวทาง
ข้อแรกนี่บอกว่าต้องกล้าหาญมีจุดยืน
ถูกต้องค่ะ
เพราะถ้าเป็นกลางๆเนี่ย Gen Z อาจจะมองว่า อ้าว สรุปไม่มีจุดยืนอะไรเลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ คือความเป็นกลางอาจจะดูปลอดภัยในยุคก่อน แต่สำหรับ Gen Z มันอาจจะหมายถึงการไม่แคร์ไม่สนใจอะไรเลย
ครับ
แล้วจุดยืนนั้นนะคะ ต้องสะท้อนออกมาผ่านคอนเทนต์ด้วยนะ
อ่า ข้อ สอง คือเรื่องคอนเทนต์
ค่ะ เน้นความจริงใจ เล่าเรื่องเบื้องหลังก็ได้ ไม่ต้องมีแต่ภาพสวยๆ perfect ตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งมันก็จะโยงไปถึงข้อ สาม ด้วยคือการเลือกใช้อินฟลูเอนเซอร์
ครับ เลือกคนที่ใช่
ใช่ค่ะ เลือกคนที่มีแนวคิดหรืออุดมการณ์ที่มันสอดคล้องกับแบรนด์จริง ๆ โดยเฉพาะกลุ่ม micro influencer ค่ะ ที่มีผู้ติดตามอาจจะไม่เยอะเท่าระดับ mass แต่เขามีความผูกพันกับผู้ติดตามสูงมาก แล้วก็ให้ อาร์ โอ ไอ ที่ดีด้วยนะคะ
อ๋อ น่าสนใจครับ เหมือนกับเป็นการผสมผสานกันระหว่าง การมีจุดยืน ข้อ หนึ่ง การสื่อสารอย่างจริงใจข้อ สอง แล้วก็เลือกคนเล่าเรื่องที่ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงข้อที่สำคัญที่สุด อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ คือข้อ สี่
ครับ
ต้องลงมือทำค่ะ ไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
อ๋อ action สำคัญ
สำคัญมากค่ะ ต้องพิสูจน์ความมุ่งมั่นด้วยการกระทำที่มันจับต้องได้จริง เช่น มีนโยบายลดคาร์บอนจริง สนับสนุนความเท่าเทียมอย่างเป็นรูปธรรม
ครับ
ออกเร็วมาก แล้วความเชื่อมั่นที่เคยมีมันจะหายไปเลยค่ะ
อืม ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วการจะเข้าถึงใจ Gen Z เนี่ย แบรนด์ต้องมองไกลกว่าแค่ตัวสินค้าหรือโปรโมชั่นลดราคาแล้ว
ค่ะ ต้องมีมากกว่านั้น
ต้องกล้าที่จะมีจุดยืน สื่อสารความหมายที่มันสอดคล้องกับคุณค่าที่คนรุ่นนี้เขายึดถือ อย่างจริงใจและสม่ำเสมอด้วย
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าทำได้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่ยอดขายระยะสั้นนะ
ค
แต่มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าแฟนคลับอะค่ะ คือคนที่พร้อมจะสนับสนุน ปกป้องแบรนด์ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับแบรนด์จริง ๆ ในระยะยาวเลย
เป็นภาพที่น่าสนใจมากครับเอ่อก่อนจะจากกันไปผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เราลองไปคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือนอกจากเราจะปรับกลยุทธ์เพื่อขายของให้ Gen Z แล้วเนี่ย มันจะมีแนวทางไหนอีกบ้างไหมครับ ที่แบรนด์จะสามารถร่วมมือกับคนรุ่นนี้ได้จริง
อืม ร่วมมือ
ๆ ครับ คือร่วมมือกันเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในประเด็นที่พวกเขาสนใจมากๆ อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อม หรือสังคมเนี่ย ให้มันเป็นรูปธรรมและยั่งยืนจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง